เนื้อย่าง แต่ถ้าอยากได้เธอมาอยู่ข้างๆ จะเจอเนื้อคู่นะจ๊ะ
ขอสุขภาพเลยจ้ะ
เธอเราจะเดินเข้าไปเงี้ยเธอถ่ายให้เราหน่อยได้ปะ เนี่ยเร็วๆเดี๋ยวมีคนเข้ามา
สวยงามมากนะครับ
ใช่ อันนี้ดูไม่ค่อยเหนื่อยนะ แต่ก็เหนื่อยตรงมันล้า ใช่ตรงนั้นล้าเลย
มุกเอาตรงนี้ไหมไปเลยครับ ฮะนี่ช่องนี้ ใกล้ๆกันตรงนี้แต่นอนแนวตั้งพี่มุก
อู้จะต้องสวยหมดนี่เลยเหรอ
อันนี้มุกขยับไหว โอเค
ใช่
ลืมเหรอพี่
พี่เปรี้ยวจะถึงแล้ว มันได้ใช่ไหมมันได้ใช่ไหม
ดู ทำไมขับขนาดนั้น ข้างหลังคืออะไร
ไม่รู้จะรอใครก่อนเลย มาตาเลยนะ
แต่ละคน
มุกดา มุกดา นอกจากเดินไม่รอเลยยังไม่สนใจ
พี่เบนก็เก่ง
สู้ๆนะคะ หนูรออยู่ข้างบน
อันนี้คือ2 ชั่วโมงนะที่รออยู่ไม่ใช่อะไร2 ชั่วโมงแล้วนะ ใช่
งั้นหนูรอแม่มากี่
สามดิ ก็รวมเป็นสามดิ
3แล้ว
สามแล้วเหรอแม่ แล้วแม่มาเลย
When the weekend comes, I can do whatever I want. 바람 따라 흩어진 cloud 더 자유롭게 we can go.
นี่วันนี้
เอาเร็ว เข้าไปเลยฮะ
คืออะไร นี่วันนี้
เอาเร็ว เข้าไปเลยฮะ
คืออะไร
อยู่ไหม
อยู่กับพี่นกยาวเลยตอนนี้
แม่
เปรี้ยว เดี๋ยว เป็นไงบ้างครับมาถ้ำนาคีวันนี้ครับ
แผนผู้จัด
แต่จับเชือกนะมันลื่น
อ่ะไหวไหมเปรี้ยว ไหวค่ะ
แม่
อีกที ใกล้เข้ามาอีกนิด อ่ะโอเค
เปรี้ยว เปรี้ยว เป็นไร เป็นอะไร ฮะ
แน่นเหรอ
ปกติเนาะ ยุ่งยากมากทำไมตรงนี้น้อง
ช่างคนนั้นน่ะอย่าไปคบนะ
คบไม่เถอะไม่มีคนคบแล้วเนี่ย
โอ้ แล้วบทพี่น้องอ่ะ แล้วบทพี่น้อง โอ้โห
นี่เป็นนางรำค่ะ
รวยสวย
คนโปรยดอกไม้
โอ้ยรวยมากแม่
รำอีกคนนึง
พี่ต้นเอา
สวยจังเลย
เอานะให้หน่อยได้ไหม
จากนั้นก็ต้มแล้ว
ครับ
โอ้ยเอาอะไรมาเหี่ยวหน้า
ที่เช็ดกระจก
<laughs>
ครับผมที่เอามา
เริ่มเลยแล้วกัน
ทำหน้าที่อะไรคะวันนี้
ไม่รู้เหมือนกันครับ
โปรยดอกไม้
ครับให้ทำอะไรอ่ะ
อะไร
ให้ทำอะไร
อะไรอ่ะ
ด้วยหน้าต้นไทย ส่งสลวยสวยดังเดือนเพ็ญใคร ต้องเป็นมนต์นาข้างใน
จริง
รู้สึกเหมือนกันปะ
อืม
สวยมาก
ชัดมาก
นี่คือการทักทายแบบเด็กอเมริกา กูเก่งอยู่ตั้งนาน
เด็กปัญญาอ่อน
อย่างนี้1 2 3
ไม่หายใจ
เอาอย่างเมื่อยแขนแล้วเนี่ย
ความรักความเมตตา
อะไรเลอะวะ อะไรเลอะ